สบายดีพี่น้องสบายดีมันเป็นมือกล้อง
เข้า
ให้อ้นน้อยพี่น้อง
แล้วค่อยไปได้อีกนาง
สบายดีพี่น้อง
มารับ
เอาตัวนอนนะพี่น้อง
กำลังสิรับเลยทางนะเปิดซิมเมอร์ลิด
แม่จี้ดเพิ่นเอามะม่วงเอามะมี่มาแต่เฮือนอาพี่น้อง
อยู่นั่น น
สบายดีเนี่ยนี่ สาวนิด สบายดี
ดู
ทูดู
สบายดี มา
นะ
<laughs> ยังงง
เลย
คือว่าอยากรับคือว่านอนใส่ซอยไปมาพลุงนั่งบัดนี้
มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง
มาพอดีหิวนอน
บ่มีขนม
เราจะนอน
แม่จี้ดมันก็
บ่นอน
ไฟดับเฮือนข่อยอันรถใหญ่ก็สายไฟ
สบายดีพี่น้อง กิน
อืม
มังมี่เอามาแต่เฮือนอาบ้าน
อืม
มาสอง
น้องสอง
กับม่วงเนาะ
ทั้งมังมี่ทั้งมังม่วงเราหาเต็มกระตา
สับสิกิน
มาเอาเยอะว่ายายนะก็มาเก็บในดูบ้านขี้ดินอย่างนี้เอามากินแน่ว่ะ
อืม เสียดายเนาะครับบ่กินก็เสียดายถิ่ม
งัวกินก็มันจะบ่อยากนะงัวควายนะ
เอางัวจนบ่อยากให้บอก FC ว่า อันที่ว่างทำไมไม่ปลูกวะไม่ปลูกเลยแม่เอ้ยไปเก็บน่ะงัวนั่งอยู่เออนอนอยู่
มันนอนเบิ่งแล้วบ่อยากจ้ะ
นอนเบิ่งงัวจนบ่อยากแค่ทิ่มก็จะได้นะไปเก็บเฮา
อันนี้ค่ะบ้านขี้ดินอยู่เราให้เอางัวไก่ทั้งงัวทั้งไก่กิน เอามากินแน่เอามากินแน่อยู่
มีผายแต่ว่าแม่
มีหนัง
มีหนัง
หนังบ่
ถ่ายมันตกลงมาเป็นเละเลยแหละ
บ่แม่นขายได้ หนังนะ
ผักในอย่างน้อยเนาะ
หมอมันถี่เด้อเซไปตาม
ยัง
อืม
มันยังบ่ห่าง
ยัง
หวานพี่น้อย
เออก้อนอะไร
ม่วงๆอ่ะ กินน้ำเนี่ยเฮ็ดอันนั้นเพิ่นแม่เพิ่นเฮ็ดกวนเมียนอ๋อ
กินแล้วอยาก
ให้แล้วให้
ออกมาซา
จะกิน
ลูกแล้วแม่แม่แม่มาเอาอีกมาถ่ายมาอีกสิรับอีก
ผม แล้วลูกมันเก่าออกมานำเบิดครบเบิดแล้ว
อีมันสิรับอีก
เออเออ
เพิ่นให้สองหน่วยผมสามสิกินพี่น้อง
ไปนอนไปนอนไปนอนน้ำปะ
แล้วพี่น้องอยู่แถวนอก
เจ้าบ่นอนนำแล้วมันบ่นอนเลยนอนเฮียงมันโลด
ได้หยังก็ปันกัน มีก็สู้กันกินพี่น้อง
เออยากมัน
ไปนอนไปนอน
พักอยู่มันเนาะอยู่แถวนอก
ใช้ขา
ตรงนี้ ขอโทษเอาแล้ว
มักม่วงหยังอันนี้
อกล่อง
ของร่อง หลายขนาดพี่น้องเอ้ย ปีนี้มักม่วงล้นตลาด <laughs> จนแบบว่าเหลือกินเหลือ <laughs> อะไรอีหลอ แต่กี้โลเท่าใด25พุ่นแหล้วเนาะม่วงไข่เนาะ
หมักหมวกไข่พี่กายโล20,000 25,000
20,000เนาะ ญาติกันซื้อเนาะจนบ่มี
ญาติกันซื้อ
ปีนี้ล้น ให้ละลายยังบ่ <laughs> เออ
3 โล 10ราคา มะม่วงอกล่อง
3 โล 10 บ่
เออบ่แม่นบ่6 กิโล
เออ
บ่ได้ 4-5หน่วยก็ได้แล้วโลนึง
ราคา3 โล 10มะม่วงอกล่องนะมะม่วงไข่แหละโลหนึ่ง2,000 กีบ3 โล 5,000ม่วงไข่กะทิ
มันมากล้วยพอแอพี่น้อง ป๊าดโต ทางด้านหลังพี่น้อง พิลึกเลย หมากบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องสวัสดีฮอดหลาย
สบายดีพี่น้องเมื่อจะคู่ทุกคนป้าตะเมื่อยเด้อพี่น้อง พาอ้นกับบ่าวเต้พากันมาตลาดนัดยมราชเมืองยมราชเด้อพี่น้องเด้อ
ยมราช ครั้งแรกไม่มา
บ่าวเต้มาครั้งแรกอ้นมาสองสามเทื่อแหละมีเฉพาะวันพฤหัสเท่านั้นพี่น้องเอ้ย มีแต่วันทุกๆวันพฤหัสว่าซั่นซะเพิ่นสิมา
บัดนี้บ่มีคนขายบ่บัดนี้
ก็มีแต่สิขายแต่ ทางในตัวเรือนน่ะนะ แต่ทางนอกๆไปนี่มันจะบ่มีไปพี่น้องไปเลาะไปชมนำกันจ้า เออ
มาพี่น้องบัดนี้เต้ๆสิพาทัวร์ตลาดพี่น้อง ครั้งแรกมาตลาดนี่พี่น้อง มันก็ประมาณนี้พี่น้องตลาดเนี่ยมันก็มีเครื่อง ขายพี่น้อง โอ้ด้านหลังตลาดพี่น้อง เป็นภูเขางามๆพี่น้อง ตลาดงามมีภูเขา เลาะพี่น้อง เลาะเบิ่งอาหารการกินทางนี้พี่น้อง ทางบ้านยมราช อันนี้ก็เป็น ส่วนหลายร้านเวียดพี่น้องขายเครื่อง ส่วนนี้ก็ อาหารพื้นบ้านพี่น้องเห็ด หวาย กระปูหินเนี่ย ส่วนหลายช่วงนี้ หน่อไม้พี่น้องเห็ด
5,000
นี่มาแน่ใส่ผักคะเลยเลย
มากองมา
มัดเท่าไหร่ไหมป่ะ
5,000
5,000กินเบิดบ่
กินกินกิน
เออ <laughs> เอี่ยนอ้อหน่อยเลยเนาะ
ได้ไข่เลย
หน่อยเลย
เขียดกันเนาะป้าไข่
โล70,000
ป้าโล70บ่เอาไปกาดบ่เกินแฮงได้30โลบ่
เอาบ่
<laughs>
ไก่
มาเคย5,000
ว่ามันเงินโดโมโมนำมันก่อนใบซองใบยัง
บ่มีแล้วเลย
เอาแต่ ไปสะไปนะ ไป10,000บ่ ไปโมก็ได้เนาะ มันก็มีบ่ไปหน่อยวะ
เรียกเรียกเรียก
มันเค็ม
แซ่บบ่
เขียดนะจ้า
มันเค็ม อ้วนแม่นบ่แมงอันนะอ้วน อันเนี้ย แมงอันนี้เขาเอิ้น อันนี้เขาเอิ้นหยัง ว่า เขาเอิ้นว่าหยัง ฮะ
ต่อกระด้งอ๋อ
แบบใดอ้วน
อันย่อ
เอ อ เออ เออ ไม้ สิหลายกว่าเนื้อไม้พี่น้องทางนี้
ท้องอะไรนี่
10,000 บักนาวกับ10,000
เอาใส่ท้องเลย
รถน้ำ นางต่อพี่น้อง เพลิดเพลินดีพี่น้องได้เบิ่งอาหารการกินทาง บ้านยมราชพี่น้อง ส่วนก็น่าเฮ็ด อ้าเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดดินเนาะ
มันหวานๆค่ะบ่
อืม แบบของเฮาแหละ เลาะต่อพี่น้องมันนะ มาเบิ่งอาหารการกินทานกับม่วนแบบหนึงพี่น้อง
แซ่บบ่
อืม อาหารการกินทางบ้านยมราช ฮะ
น้อย
เขียดน้อย ปลาแห้งพี่น้องทานกับปลาหลาย ปลาเซปลานะ
ไม่แต่อาหารป่านะของกินป่า
อันนี้ก็ปลาอันเนาะปลาหยังเพิ่นปลาน้ำเทินบ่
โล25ถือเลยโล25คืออันตะเทกอยู่อันโซโลโลนึง
อืม ไม่สิต้มไก่ อะ เนาะเนาะ คนเนาะ อืม เอาบ่ แต่สิพาเลาะก่อนพี่น้อง หลากหลายดีอาหารการกินนะ หวายพี่น้อง เป็นปลาเป็นหนังเค็ม แล้วเมื่อเบิ่งอยู่เพื่อนพี่น้อง เลาะเบิ่งต่อพี่น้องอาหารการกิน
ที่หลอกทางนี้ไม่ถูกนะ
อืม ปลาพี่น้อง ปลาแห้ง ปลาเส้น หอยขัว ม่วนเพลินดีพี่น้อง ได้เบิ่งอาหารการกิน
กล่อง10,000
กล่องหนึ่ง 10,000 บ่
กล่อง 10,000 นะ
สาม
สามมัด
สามมัด 10,000 ทานกับบักม่วงเนาะม่วงหลายเลย
หมวหลายอยู่เรื่องมันมา อ่าง
ทานก็เป็นด้านเสื้อผ้าพี่น้อง เสื้อผ้า ไป ย่างไปอ้อมไปอ้อมใส่รถเลยไป
เออออกไปสมุดเลย
ปอโต หว่านปลาพี่ลึกนึง กองปลาพี่น้อง อ๋อต้องอยากเจอเด้เบ็ดข่อยคือสิขาด
เห็ดลาบเนาะ คนนึงเพิ่ม
ปลาพี่น้องปลาปลาปลา
อยู่เซโนเลย โลหนึ่ง2,500
บ่
อยู่เซโน
อ่ะซื้อเมื่อขายเนาะใส่รถ
มันมีเงินเลยซื้อสลดเอามาขาย
อืมน้ำปลาถืออยู่นะปลา อืม เหลืองเนาะ
หนักลูกคนก็
โคตรพี่น้องปลาพี่น้อง ปลาเนาะปลา ปลาครึ่ง ไงขนาด เห็ดเพาะ เห็ดเพาะเราดูเห็ดเพาะพี่น้องนะ
เพาะหนัง
เลาะยาวๆเลยพี่น้อง แต่สิพาเลาะลิ้นเลาะเบิ่งอาหารการกินพี่น้อง
คือเอาไปกับของ
หาแนวอื่นซะ เป็ดพี่น้อง ไก่พี่น้อง ไก่ หอยครัว ดูนี่พี่น้อง แล้วก็เป็นประเภทเส้นเพอเส้นหมี่
ต้มข้าวเปียกต้มจะไก่นี่
กระเปียกเมื่อต้มกระเปียกก็เอากระเปียก
ต้มเท่าไหร่
อันนั้นคือเดียวเศร้าหาคือเดียว
เอาข้าวเปียกมาไปต้ม
ไป
อืม พี่น้องคนก็เริ่มมา วันนี้ก็เป็นวันหยัง ตลาดนัดทางลาวพี่น้อง ทางบ้านยมราช ทุเรียนอันนี้ก็ ทุเรียนก็ น้อยๆขนาด ได้หมักทุเรียนทางปลูกทางลาวพี่น้อง
ไม่แซนเลยเนาะ
ไป ยัน อันนี้ก็เป็นประเภท อาหารทะเลพี่น้อง
กระเพาะปลาทูน้ำมันไข่ปลาทู
พี่น้องคนก็เริ่มมาเลย นี่พี่น้อง ลูกละฮวก ละฮวกอันนี้ ลูกเรา เห็ดเพาะนางพี่น้อง
350,000มาเป็น320,000ยายนั่นว่าสิมาเอาจักปันใดสิมาเอาค่ะ
ประเภทนี้ก็หมากไม้พี่น้อง
แม่เลยนะล่ะจะได้ขายเลย
ปลานิลนะ เป็ดซีนนะ สุดเลยพี่น้องวันนี้ ประเภทซีนหมู ทางด้านนี้ เพลินดีพี่น้องได้เลาะ นี่ ทุเรียน ตัวสีพันนะพี่น้อง
คืออ้วกก็หวัง มันคือของแก้ที่
ด้านนี้ก็ประเภทหมากไม้พี่น้อง สุดแล้วพี่น้องบัดนี้ ตลาดก็ ถือว่า ส่วนหลายก็สิเป็นประเภทอัน อาหารป่าพี่น้องแบบอาหารตามฤดูกาล สาวนี่ไปได้ปอออกกำลังกายหลายเติบ
คือปลานิล
เออ
ปลาทูพี่น้องเป็นปลา
เออนั่งกอก็เก็บ
หมักนาว หนัง
เออ
ไว้ให้พ่อให้แม่
แม่นเฮาก็
มื้ออื่นเฮาก็สิกลับไปเด้
แม่นบ่รถเด้อ ซื้อปลาเมียนเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็ไปหาอยู่หากินมันบ่มีก็ ตัวใดเพิ่นก็หา
เฮาก็ไปหาซื้อเซโน
แม่น บางทีมันก็ไปหากินมันบัดได้บัดบ่ได้หาอยู่หากินกับพี่น้อง หาซื้อปลาเมียนเพิ่น แม่นอยู่หาหน่อไม้ก็กินแกงหน่อไม้ตลอดก็มันก็ได้เนาะ กินมีซีดมีหยัง ตลาดหยังอ้วน ตลาดเทพสมบัติบ่ นะตัวเทิงกันนะ หมอเขาเขียนแต่เทิงกันนะ ป้าย ม่วนพี่น้องเอ้ยได้เลาะ คลิปนี้ก็สิยาวพี่น้อง พี่น้องแล้วก็สิได้ลาพี่น้อง
เมื่อยพี่น้อง
มาขอกินแหน่ <laughs> เต้ๆพาเลาะพี่น้อง เลาะตลาด
ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี